ทุกคนครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าไอ้ที่เขาเรียกว่าตัดเน็ตตัดเน็ตในสี่สี่ใน rank ในอะไรแบบมันเป็นยังไง เดี๋ยวเนี้ยผมพาไปดูพอดีผมบังเอิญนั่ง stream อยู่แล้วแบบว่าน้องเล่นแบบว่า Free Fire ใน Discord อยู่ก็คือแบบไอ้ stream ดูเนี่ยพี่ผมเจอตี้ตัดเน็ตก็เลยแบบเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันครับว่ามันเป็นยังไงทุกคนก็อย่าไปใช้นะผมเพื่อสังคมเกมที่ดีขึ้นก็จริงๆก็เกมมีอะไรให้ใช้ก็เล่นไปแค่นั้นนะผมเหมือนผมเนี่ยเล่นเซิร์ฟไทยไม่ได้ผมก็หนีไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ของอ่าบังคลาเทศเพราะว่าเขาไม่ได้แยกคอมไงเซิร์ฟไทยเล่นในคอมไม่ได้เราก็เล่นอยู่ในส่วนของเราพออย่าไปโกงอย่าไปอะไรกันเลยนะผมนะไปดูกัน
เอาดูเนี่ยเดี๋ยวพี่รอดูนะสไนเดี่ยมเนี่ย แต่ว่าถ้าแบบพอมัน scope ไปฝั่งตรงข้ามมันก็วิ่งใช่ไหมพี่อาร์มถ้าในมุมมองคนดูอะเหมือนจะวิ่งอยู่ปะ
วิ่งค้างหรือเปล่า
อืม อ่ะดูเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
โอ้
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เห็นปะ
ยเย้
ตัดละ
เห็นปะเห็นปะ
โดนได้ไง
คือ
ไอ้เหี้ยโดนได้ยังไง
คือเราอาจจะเห็นวิ่งเราอะเห็นวิ่งแต่ว่าฝ่ายมันนะเห็นเห็นตัวนิ่งแล้วก็เปิดมาแล้วมันก็
เออ ไอ้เหี้ยโดนเฉยเลยไอ้สัตว์
หัวแตก
ดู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 
โดนกูว่าโดนกูว่าโดน
นี่นะ
อะไรอ่ะพี่เองเนี่ยดักช็อตภาพไม่ตรงหรือเปล่าไอ้บอส ภาพอุ้
เฮ้ย
เนี่ยถ้าแบบถ้า
ไม่ทัน
ย
ถ้าเข้าระยะชาร์จก็คือไม่ทันอ่ะ
ไม่ทัน
กูว่าภาพไม่ตรงนะเนี่ยภาพไม่ตรงหรือเปล่า
แล้วตัดตัดตั้งแต่อยู่บ้านเลยไม่ได้เหรอพี่แบบไม่ต้องเข้าระยะประชิดอ่ะ
โอ้โหตายตั้งแต่อยู่บ้าน
มันได้อยู่แต่มันต้องมันเก้าเก้า
อ๋อมันตอนถ้าตัดไปเก้าเก้าเก้า
ว้าไปหามัน ไม่ได้หรอก
อ๋อถ้าว้าไปมันมันยิงได้ไหมหรือว่ามันจะโดนแบนหามันดิ
ไม่เขาบอกว่าเขาบอกว่ามัน warp ไปไม่ได้ แต่ว่าตัดตั้งแต่อยู่บ้านได้ แบบตัดยิงตั้งแต่อยู่บ้านได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่จะต้องยิงให้ทัน
เอ่อต้องยิงให้ทัน
อ๋อวีเชียนมีหลักฐานเลยตัดเนี่ย ครบเลยเนี่ยชื่อเนี่ยคำคำยอมรับเนี่ย
สองเบอร์สอง
อ๋อเบอร์สองตัดเซียน
สองอ่ะ
อุ้ยโดนได้ไงไอ้เหี้ยผ่านไปตั้งไกลเพิ่งจะโดนไอ้สัตว์ยังชอบเลยภาพไม่ตรงเนี่ยนี่ถ้ามันมีแบบอะไรนะมันมีมองทะลุได้ด้วยคือพี่ว่าโกงเลยเนี่ยแค่นี้ก็โกงแล้วเนี่ย
โกงดิแต่มันจะโดนแบนปะแบบนั้นอ่ะมันก็เลยทำกันแบบนี้
เออแต่แบบนี้ก็ถือว่าโกงเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยแหละถ้าเข้าระยะแบบเนี้ยยากอยู่นะเข้าระยะชาร์จเนี่ย
อืม ยากยากยากเพราะว่ามันตัวเขาก็ยิงเราได้เลยไง
ใช่
อ่ะโดนเนี่ยสัตว์เรียบร้อยสัตว์โดน กูถ้ามา skill ยิงทะลุมานี่คือจบเลยเนี่ย
คงกระพันคนคงกระพันจะ
อ้าวไม่เห็นตึงเลย
โอ้ ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านต้องต้องตัวนี้ต้องตัวนี้
อ่ะรอดูนี่รอดูนี่รอดูนี่ตัวนี้ตัวนี้ตึงกว่าพี่ว่าตัวนี้ตึงกว่า เฮ้ยตัดตัดเอ้าไม่ตัด
เนี่ยก็คือเนี่ยจังจังหวะมันวิ่งไปอะก็คือตัดได้เลยนะเว้ยแต่มันไม่ทำ
มันตัดได้นี่ไงอ้า
เนี่ย
<laughs> อะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยพีเองแหละเหรอไอ้ยขนาดตัดเด็ดมันยังสู้ไม่ได้เลยเดี๋ยวกูถามจริง
ร้อยแค่ตัวเดียว
ถ้าเป็นจังหวะเมื่อกี้นะคือจังหวะที่ตัวผู้หญิงวิ่งผ่านตอนแรกจริงๆมันก็ตัดแล้วก็ยิงหัวเลยก็ได้เนาะแต่
ตัวเลย
ใช่ก็คือ
มันไม่ตัด
ตัดโชว์หน่อย
ได้เลย
อืม
สับ
โป้งโป้ง
เหมือนเหมือนเหมือนแบบพี่ยืนอยู่ฐานอะ
ไอ้นี่ตัดไหมหรือว่าไอ้นี่ไอ้ตัวนี้มันเน็ตหลุด
สับปืนสับปืน
ทับปืนทำไมอ่ะ
สับปืนยิงอ่ะโป้ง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 อย่างเงี้ย
อะไรมันให้กูสั่นทำไม
ไอ้นี่ไม่ไหวไอ้นี่ไม่ไหวไอ้นี่ไม่ผ่าน
อะไรอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะตัวนี้อะไรอ่ะตัวนี้คืออะไรมันมาด้วยกันสามคนเหรอ
ใครทำเสียงคลิปมาให้กูเนี่ย
ไม่เอาแบบ คือผมผมอยากเห็นแบบว่ายืนยืนเล็งตั้งแต่อยู่ฐานนะแบบเขาโผล่ปุ๊บตัดปั๊บเลยอะไรเงี้ย
ถามมันดิเอาสไนสองกระบอกไปพี่บอกมันขอมาซื้อมันดิ
เคยเห็นตัวตัดได้
ได้
ตัดยากเหรอ
เอาเอา snipe ไหมพี่เอา snipe ไหมขอมาได้นะขอของมาได้
มัน มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายมันไม่ได้ง่าย
เอามาขอ
อ๋อมันไม่ได้ใช้ง่ายๆโอ้โหเฮียบอกไม่ใช้ง่ายๆไอสัตว์ยิงวิ่งผ่านจะยิงโดนเลยเฮียคือถ้ามึงยิงไม่โดนกูไม่รู้จะไม่ไม่รู้จะว่ามันจะกากยังไงแล้วนะเอ๊ะคือแบบวิ่งผ่านแล้วตัวหยุดนิ่งอะถ้ายิงไม่โดนก็คือมึงก็ลบเกมทิ้งเลยไอสัตว์เอ้ยโหลดโปร
แบบได้
เออ
แบบล็อกเป้าในขนาดนั้นแหละ
มัน มันจะตัดยากอะไรตรงไหนวะ
โปรแล้วก็ตัดอ่ะ งั้นได้อยู่
มันก็กดมันก็กดแล้วก็ยิงนะไม่ใช่กดอะภาพค้างแล้วก็มันก็ยิงแล้วก็กดปล่อยต่อ
อยู่ที่ฐานแบบไป โป๊ะโป๊ะ
แค่เล็งหัว
เออ
ตายหมดเอ้ย
ไม่พี่ว่ามันอาจจะตั้งแบบนี้ก็ได้บอสก็คือมันจะตั้งแบบเหมือนเราแบบยิงไปแล้วใช่ปะอาจจะตั้งแบบว่าถ้าสมมติว่าเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือเน็ตต่อให้เลยอัตโนมัติหรือเปล่าพี่ว่านะ
เออประมาณนั้นแหละปะ
อืมพี่คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
โอ้
เอง อ้าวโดนแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยช่วยกูหน่อยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ตัว
โอ้ยเสียดาย
เห็นไหมมันไม่มันไม่เห็นตัวขวาน่ะ
ตัวกำเลย เนี่ยนะ
เสียดาย
โดนอันนี้ก็โดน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 เห็นไหมมันเห็นก่อนคือถ้าไม่เห็นก่อนนะคือเสร็จมันเลย
ไอ้เหี้ยเสียดาย ตายไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวไหนพูดว่าไอ้ตัวเบอร์สามเหรอ
เนี่ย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 ดูดูดูเนี่ย
อ่ะโดน
อุ้ย
สวย นี่ไงตัด
อุ้ย
นี่ไงตัดนี่ไงพูดเองด้วยไอ้สัตว์
<laughs>
แคนควรเลยเนี่ยดาร์กช็อตไอ้เหี้ยในยู
ผมไม่ตัดยิงหัวผมไม่ตัดดักยิงผมไม่ตัด
ไอดีเจ็ดสามสาม อะไรนะเจ็ดสามสามสามหกเก้าสองศูนย์สี่ โอ้ขนาดมึงตัดเด็ดมึงยังยิงไม่โดนอีกเหรอ
ตัวง่ายกว่าเหรอ
โอ
มันมันยังไม่ช่ำ
้
เดียวง่ายกว่า
กันเว้ย
ไอ้ฝั่งนู้นตัดมันไม่ได้ตัดใช่ปะฝั่งนู้นอะ
ยิงได้หัวยิงได้หัวคนเยอะ
ฝั่งนู้นเหมือนจะไม่ได้ตัด
เออฝั่งนู้นไม่ตัดแต่ฝั่งเนี้ยตัดเต็มเนี่ยตัดสองเลยตัดสามจะเสือกสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูยังชอบเลย
มันเป็นหัวจริง
ขอของมาพี่ขอของมาขอของมา
เคยเห็นตัดสองชาร์จปะ
เย้ตัดสองเลยนะตัดตัดสองชาร์จเหรอ
เคยเห็นปะโคตร
ลองชาร์จลองชาร์จใช่
อ๋อ
โกงเลย
ใช่ใช่
<laughs> ตัดสองชาร์จ
ตัดได้ที่สองชาร์จ
ได้ได้ได้
เออตัดได้ตัดได้เถียงกันด้วยเฮีย
แล้วก็เม็ดเดียวแล้วก็ตัดแล้วก็เม็ดเดียวแล้วก็ตัด
ตายเลยอ่ะเม็ดเดียว
โอ้ไปแถวเก
เพื่อลอิงดูก่อน
นตัดเด็กจะสู้เขาไม่ได้เฮียเอ้ย
อัดคลิปส่งให้ จี เอ็ม ดูอะ
เออเด็กกูอัดอยู่เด็กกูอัดอยู่เด็กมึงไม่ต้องห่วงกูอัดอยู่เดี๋ยวมึงโดนกันแน่
อาจจะส่ง เรียนดูนะ
ไอ้ตี้มึงก็โดนแน่เนี่ยตัวนี้ตัวใช้เลยตัวพีเนี่ยไอ้ตัวพีเนี่ย
ยิงเพื่อนยิงไอวอล ยิงไอวอลเพื่อนตัวเองอ่ะ
อ๋อคือจะอัดตบอัดคลิปโดนหัว
เฮ้ยเฮียตั้งไอ้บอลไม่ทัน
เล็งนานจังล่ะเออไอ้เหี้ยโอ้โหเล็งแต่เมื่อวานไอ้สัตว์
เออ
เฮ้ยดาวดาวดาว
เล็งอย่างนานอ่ะ
ชนะชนะเกมนี้
มันเล็งนานเกินอ่ะขนาดมันหยุดตัวหยุดนิ่งอ่ะหรือว่าตัวมันไม่หยุดหรอพี่ว่าน่าจะหยุดนะ
ไม่เห็นกูได้ไงวะ
หยุดพี่หยุด
หยุดหยุดหยุดตัวต้องหยุดพี่
คนที่เขาเห็นอะ
เนี่ยดูดิ
อ่ะ
หยุด
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ยเห็นปะ
โอ้ยรัดกูอะอะไรอ่ะรัดกูอะ
มันชุบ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 ตัวนายมันชุบตัวนาย
สภาพเฮ้ยตัวซ้ายเห็นก่อน
เร็วเรียบร้อย
เออ กดตึงไอ้บอสกดไลค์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 หน่อยกดไลค์หน่อยโอ้โหไม่กดไลค์ให้มันเลย
กดไลค์ไม่ทันกดไลค์ไม่ทัน
นั่นไง
เองก็ไม่กดไลค์พี่เขาเลยโอ้พี่เขาก็ตุด
แค่แบบแค่แบบมันวิ่งผ่าน
ฮะ
เกิน
มันก็กด scope ไปมันก็ค้างแล้วเว้ยมันจะแบบใช้ยากตรงไหนวะ
ก็เคย damage หมื่นอยู่
เออ หรือว่ามันอาจจะแบบมือไม่ทันหรือเปล่าต้องกดหลายปุ่มหรือเปล่าเองก็นะว่าไปเขาจะใช้ยากก็ได้เนี่ยแต่เขาก็แบบยิงหัวทุกตัวเลยสัตว์เลย
เออ
หลังแฮกแฮกไลน์ หลังไม่แบบไม่แบบมีปัญญาแต่หลังมีแบบปัญญาเปาไง
แฮก อ๋อโอ้โหโดนได้ไงวะมึงดูดิ
ดูเด็ โดน
เดี๋ยว
กูยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะตัวนี้โดนก็ตัวนี้โดนโดนละ
เดี๋ยวหลังตกโปอย่าร้องนะหลังตกโป
มาดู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 ตรงนี้
เรียบร้อย
โอ้โหหลังกูกูสะดุ้งเลยไอ้เฮียกูนึกว่าเกมผี
เรียบร้อย
อืมอันนี้คือสมัครไอดีไก่มาเล่นเลยเหรอตัวนี้สมัครไอดีไก่มาดันงานนี่ไหม
คิดว่านะ
กูว่าตัวงานหรือเปล่าในตัวเฮียตัวพีเนี่ยมึงโดนแบนแน่เลยนะกู
โอ้
โอ้โห
เรียบร้อย
ส่งเนี่ย
สโคปไม่ได้เลยว่ะ
เรียบร้อยตัดเน็ตแพ้
โอ
้
ตัดเน็ตยังกำเลย
เรียบร้
เกมอะไรอ่